เป็นเพื่อนกัน มันต้องตายแทนกันได้
พี่จะว่าอะไรไหมจ๊ะ ถ้าเพนจะขอฝากชีวิตของเพนไว้ที่พี่ คนเดียว
พี่จะรักและดูแลเพนตลอดไป
เพน พี่จะรับผิดชอบเพนเอง พี่สัญญา ว่าพี่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อนาคตของลืออาจจะต้องพังทลายเพราะความรักของลือที่มีต่อเพื่อนลือ
ถ้าข้าไม่รักกับเพนข้าคงต้องตาย
แล้วยังตายเพื่อเพื่อนไม่ได้เลยเหรอวะ
งั้นวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วสิ ที่ข้า จะต้องทนเจ็บเพื่อเอง
โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา